เอาละครับท่านผู้ชมครับกลับมาติดตามเรื่องพลบค่ำกันต่อนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับจากศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนะครับบุคคลที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาเหลือเกินนะครับอารองเขามูลคดีนั่นเองนะครับสวัสดีคร
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
ับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณอาครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
เจอกี่ครั้งกี่ครั้งก็ยิ้มแย้มสดใส
ะ
<laughs>
สุขภาพดีหัวเราะเริงร่าโอ้โหมีเคล็ดลับยังไงเนี่ยครับ
ใช่ใช่ใช่ คือเราก็อย่างว่านะออกกำลังกายบ้างเล็กน้อย
ครับ
ทานอาหารให้มันครบห้าหมู่
อืม
เพราะเราอยากมีชีวิตอยู่นานๆไง
ครับ
จะได้อยู่ดูลูกหลานเจริญเติบโต
ครับ
ว่างก็ไปทานข้าวกับลูกกับหลาน
อื
พอไม่ว่างทำงานก็ทำไปไปเจอคนในกองถ่ายก็คุยกันสนุกเฮฮา
ม ครับ
คนเราใช้ชีวิตให้มีความสุขอย่า
ครับ
อืม
ไปเครียดกับมัน
เรียกว่างานในกองถ่ายก็ยังทำ
ยังทำอืมอืม
โอ้โห เนี่ยฮะ สุดยอดนะครับมีเคล็ดลับดูแลยังไงครับคุณอาครับ
ก็เนี่ย ก็ดูแลตัวเองทำทุกอย่างออกกำลังกายบ้างแต่มันก็มีนะ
ครับ
มีอยู่ช่วงหนึ่งถึงกับทรุดเลย
เป็นอะไรอะคะ?
เออ
น้ำตาลในเลือดมันสูงไง
อ๋
โอ้โห
อ๋อ
อ
อยู่ในกองถ่ายก็ได้เฮ้ยเป็นไรเอ้ยเซไปเซมา
อืมอ๋อที่มีข่าวว่าคุณอาไม่สบาย
ใช่ วูบ
อืมอืมอืม
อื
เข้าโรงพยาบาลไปเลย
อืม
ม
ครับ
ก็เป็นข่าวคนรู้ทั้งบ้านทั้งเมืองว่า ในรองเป็นเบาหวาน
อื
เออ
ก็รู้แค่นั้นแ
ม
ครับ
ต่จริงๆอ่ะมันเป็นหนักกันนั้นยังมีนะเป็นแผลเบาหวาน
อื ม อ๋อครับ
อ๋อ
เออเป็นแผลเบาหวานซึ่งมันไม่น่าจะเป็นไปได้เลยรู้ไหมว่าคนไทยเวลาเนี้ยเป็นโรคเบาหวานประมาณสี่ล้านแปดแสนคน
เป็นที่ไหนอะ? เยอะ
ครับเป็นเยอะ
เกือบห้าล้านอ่ะ
เป็นเยอะจริง
แล้วก็เก้า
อ๋อ
ครับ
แสนคนเนี่ยนะเ
อืม
ค่ะ
ป็นแผลเบาหวานเรื้อรังรักษาไม่หาย
ครับ
ค่ะ
บางคนต้องสูญเสียอวัยวะไปด้วยแต่ว่า
อืม
อืม
เราก็ยังชั่วเราดูแลตัวเองก็เลยไม่ต้องสูญเสียอวัยวะ
ครับ อ
ค่ะ
ไป
ืม
อืม
อาการของอารองเป็นยังไงบ้างอะคะ?
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่นึกว่ามันจะเป็นไปถ่ายละครก็ใส่รองเท้า
อืม
อืม
แตะในเรื่องเดินเดินไปเตะก็ก็ดิดเข้า
อื
อ้าว
พอเตะก็ดิดปั๊บอ้าวมันเป็นแผลนิดนึงก็ขอยาเขาทา
ม ครับ
อ๋อ
พอยาทาเรียบร้อยแล้วก็ไม่เป็นอะไรก็ทำงานไปเรื่อยเอ๊ะ
อืม อืม
อ๋อ
สี่ห้าวันแผลมันกลับลามหนักกว่าเดิม
อ๋อ นี่เป็นตัวอย่าง
อืม
นี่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 ครับนี่ครับแผล
แผลของอารองนะคะ
อ๋อ
แผลแผล
เป็นที่ที่เท้าเนาะ
นี่เรื่องจริงครับที่เท้าครับ
ครับ เออ
แผลมันเป็นหนักกว่าเดิมอีกครับ
อ๋อ
อืม
ไปสองอาทิตย์ก็ยังไม่หายตายแล้วฉันทำยังไงรองเท้าก็ใส่ไม่ได้จะถ่ายละครยังไงกัน
เออ เออ
อืม
ก็เลยไปหาหมอ
อืม
หมอเห็นแผลปั๊บหมอบอกเอาแล้วคุณอารอง
อืม
อืม
เป็นแผลเบาหวานแน่นอน
อุ๊ย ตายอืม
จิตตกเลยนะ คือถ้าเป็นแผลเบาหวานใส่รองเท้าไม่ได้รักษาไม่หายเนี่ยเราไม่สามารถจะทำงานทำการได้
อืม
อืม
หมอก็ให้ยามาทานให้ยาล้างแผลมาเราก็กลับมานอนเครียดลูกเขาก็เห็นเราเครียดเขาก็ไม่สบายใจ
อืม
ครับ
เขาก็เลยบอกว่าพ่อเดี๋ยวหนูจะหาทางอินเทอร์เน็ตมันต้องมียามาช่วยให้เราทำให้เรา
อืม อา
อือๆๆๆ
ดีขึ้น
ๆค่ะ
อือๆๆๆ
บอกเราไม่เอาหรอกอินเทอร์เน็ตนะบาง
อืม
เออ
คนใช้แล้วดีก็น้อย บางคนถึงก็เสียไปเลยก็มี
เออ
อืม
ก็หาเราค้นเองดูเองก็บังเอิญนะขณะที่กำลังชุลมุนวุ่นวายก็มีข่าวออกไปว่าพ่อเป็นแผลเบาหวาน
อืม
ก็มีคนที่เคารพนับถือเขาก็มาหาเรา
อืม
อืม
เขาก็บอกพ่อครับนี่ผมมีของจะแนะนำพ่อ คิว ไอ Care
อ
เราก็มองคิว
ืม
ไอ Care มันคืออะไร เออเ
<chuckles>
อืม
ขาบอกมันรักษาช่วยแผลเบาหวานได้
ครับ
เออเราก็พิจารณาดู
อืม
เออ มันก็น่าจะเป็นจริง เพราะว่า คิว ไอ Care เนี่ยเขาสกัดมาจากเบญเบญยกานี
อืม
ซึ่งเป็นสมุนไพรที่หายากมาก
อืม
จะมีเฉพาะที่ในประเทศตุรกีกับประเทศ
อืม
โอ้โฮ
อินเดีย
ครับ
ค่ะ
เขาสกัดมาเราก็ดูโอไอ้สมุนไพรตัวนี้มันฆ่าไอ้เชื้อที่มันจะทำให้ลามต่อไปได้
ครับ
อ๋
และอีก
อืม
อ
อย่างหนึ่งคนที่คิดค้นเอาเบญยกานีเนี่ยมาทำเป็นยานี้ได้ ก็คือคุณหมอเ
อืม
อื
อืม
ป็นคุณหมอคนไทย
ม อืม
ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์สุพยาง
อืม ท่านนี้นะ
วรวุฒิ
อื
อื
นะครับ
ม
ผมจำนามสกุลท่านไม่ค่อยได้
ม
ค่
นะครับ
วรวุฒิคุณชัย
ะ ๆ
วรวุฒิคุณชัยนะครับท่านเป็นอาจารย์คณะวิทยาศาสตร์
อา
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ท่าน
ครับ
อ๋อ
วิจัยยาตัวนี้มาแปดปีเต็มๆนะ
อ๋อ ครับ
โอ้และได้รางวัลมากมายก่ายกอง
อืม
รางวัลวิจัยดีเด่นนานาชาติทั้งของไทยเจนีวากาตาร์ไต้หวัน
อืม
แล้วสิทธิบัตรเนี่ยเป็นเจ้าเดียวในประเทศไทยด้วย
อืม อื้อฮือน่าภูมิใจมากเลย
ใช่ครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
นี่นะคะ
เออ
เบญญกานี
ตอนนี้ใช้ยังไงครับ
เบญจากันี่
คุณอาครับ
โอ้ใช้ง่ายมากนี่
เออ
เวลานั่นปั๊บใช่ไหมเราก็หยดเนี่ย
ใส่ ใส่แผลได้เลยเหรอคะ?
สัก หยดใส่แผลสามหยดแล้วเราก็ค่อยๆท
อ๋อ
อ๋อ
าทาทาไปเอาไว้เจ็ดวันเท่านั้นนี่เจ็ดวันปรากฏว่า
อ๋อ เออ
ไม่น่าเชื่อ
ครับ
แผลแห้งเกือบสนิท
อื ม
เออพอพอใช้ไปสักสิบวันโอ้โหแผลเขาสนิทแล้วแห้งสนิท
เออ
มันสมาน
เออ
พออีกสักพักเดียวปรากฏว่าเขาสมานกันเรียบร้อยหมดเลย
เลยเนาะ อืม
ครับเออ
คือต้องบอกว่า คิว ไอ Care เนี่ยแผลอะไรก็ใช้ได้สมานแผลสดได้ดีกว่ายาทั่วไปถึงสี่เท่านะครับ
เออ
หมายความว่า
คุณผู้ชม
คนไม่เป็นเบาหวานก็ใช้ได้
อืม อาจจะเป็นแผล
ใช้ได้ คือจะเป็นแผลทั่วไปได้หมดยิ่งคนที่เป็นแผลกดทับนอนโรงพยาบาลนานๆนอนติด
เป็นแผลทั่วไปก็ใช้ได้ อืม ค่ะ
อืม
เตียงพวกนี้สามารถใช้ได้เลย
ค่ะ อ
ครับ เอือ
ม
แล้วก็ปรากฏว่าพอเราใช้ไปสักพักเวลานี้สบายไม่มีแล้วแผลสมานสนิทแห้งสนิท
ครับ
อื้อ
อืม
ทำงานได้ตามปกติ
ฮือ
อ๋อปกติเลยออก
เข้ากองทงกองถ่ายได้
<chuckles>
วิ่งออกวิ่งได้สบายมาก
อายุเจ็ดสิบห้า นี่สบายๆ
แหมสบายมากยัง
อื
ค่ะแหม
สบาย
วันนี้มีเออ
มวันนี้มีโปรโมชั่นอะไรให้กับแฟนรายการเรื่องพลบค่ำไหมฮะ
อ้าววันนี้มา
อืม
รายการเรื่องพลบค่ำก็มีพิเศษมา
ครับ
ปกตินะครับ คิว ไอ Care เนี่ยหนึ่งขวดขนาดสิบห้ามิลลิกรัม ไอ้หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิกรัมเนี่ยราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทวันนี้วันเดียวนะครับซื้อหนึ่งขวดเราแถมไปเลยอีกหนึ่งขวดจาก
อืม
อืม
สองพันห้าร้อยแปดสิบ บาท
อืม
เหลือเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ
อืม
อืม
ส่งฟรีแต่ให้เฉพาะหนึ่งร้อยสายเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
อ่าหรือ
อืม
add ไลน์เข้ามาเลยก็ได้ครับนะครับโทรศัพท์ก็ได้ครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม แปด ศูนย์ สาม โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง
นี่
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม แปด ศูนย์ สาม ครับผม
ค่ะ
อื
นะคะอ้าวก็โปรพิเศษนะคะคุณผู้ชมคะ
มโทรเข้ามาเลย ครับ
ซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ซื้อไว้ที่บ้านก็ได้
อืม
ใช่ครับ
มีไว้นะคะ
ครับ
นะครับจะบอกให้
ใคร
เออ
ว่าเป็นยาสรรพคุณสำหรับแผลเบาหวานเรื้อรังโดยเฉพาะเพราะฉะนั้น
ครับ
อืม
เป็นแผลเบาหวานไม่ต้องกลัว คิวไอ
อืม
แคร์ ช่วยคุณได้ครับ
เพราะว่าผ่านประสบการณ์มาเองเลย
โทรศัพท์ โอ้เจอประสบการณ์มาเองแล้ว
อืม
ที่เราเดินปลอได้ทุกวันนี้เพราะ คิว ไอ แคร์ โทรศัพท์เข้ามาได้เลยนะครับด่วน ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม แปด ศูนย์ สาม ครับ
อื
อืม
ม
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม แปด ศูนย์ สาม
<laughs>
<laughs>
นี่นะครับ โปรโมชั่นยังไงอีกนะฮะ
อา
ย้ำอีกทีครับ
อ่าโปรโมชั่น คิว ไอ แคร์ นะครับปกตินะครับขนาดขวดหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิกรัมในหนึ่งขวด
ครับ
หนึ่งพัน
ครับ
สิบสิบห้ามิลลิกรัม
สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
อ่า
อืม
นะฮะวันนี้วันเดียวซื้อหนึ่งขวดแถมหนึ่งขวดจาก สองพันห้าร้อยแปดสิบ บาทเหลือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ
อืม
อืม
โทรศัพท์มาด่วนเลยนะครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม แปด ศูนย์ สาม ครับ
อ่า
และที่สำคัญร้อย สายนี่ค่าส่งฟรีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ร้อย สายแรกนะคะ
ครับอ่า
อา ก็น่าสนใจมากเลยนะคะ
นะฮะ
คนไทยเป็นเบาหวานเยอะ
อ่า
ใช่เยอะมากเลยครับ
ใช่ครับ
เออนะคะ
เพราะฉะนั้นเป็นเบาหวานจะตกใจใช้ คิว ไอ แคร์ แล้วคุณจะปลอดภัย
อืม
ครับอ่าละครับ
ค่ะนะ
วันนี้ได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับ จากคุณอารองนะครับ มาเยี่ยมรายการก็หวังว่าจะมาอยู่เรื่อยๆนะครับมาเล่าเรื่องสุขภาพดียังเดินกระฉับกระเฉงนะฮะ
ครับผม
อายุเจ็ดสิบห้า
ครับ
ปีแล้ว
อืม
ครับ
สบาย
ครับผมขอบพระคุณครับขอบพระคุณ
ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ะ